ครับผมสวัสดีครับผมยุทธเสนอนะครับผมก็ขอขอบคุณ เพื่อนที่แนะนำ เกล็ดตัวนี้นะครับผมบำรุงสายตามาให้ผมได้ทานเลยนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องสายตาการขับรถก็ทำงานเกี่ยวกับการขับรถนะก็ขับวันหนึ่งก็สิบสองชั่วโมงนะครับผมก็ได้ทานลงไป ก่อนทานอะไรเงี้ยเป็นยังไงตอนก่อนทาน ตอนที่ผมยังไม่ได้ทานนะผมก็เวลานอนไปตื่นมามันจะตาจะแสบๆร้อนๆแล้วมัวๆไงนะแต่พอได้ทานไปแล้วก็รู้สึกมันเย็นขึ้น จากออกแสบร้อนสายตาที่เป็นแดงเป็นฝอยแดงอะไรก็เบาบางลงไปบ้างอะไรเงี้ยผมก็ ประทับใจนะครับผมก็ได้ทานไปบำรุงสายตาตัวเองนะคือมันเป็นเซตดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองและสายตาอะไรเงี้ยเพราะเราทำงานเกี่ยวกับสายตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะแนะนำอยากบอกนะครับก็ สนใจก็ตามนี้นะครับผมโทรมาสอบถามผมได้ก็สอบถามเพื่อนๆได้อะไรได้ที่เขาแนะนำครับผมก็ครับผมตามนี้นะครับขอบคุณมากครับ